แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตการยื่นทบทวนสิทธิ์จากมาตรา 33 39 และ 40 นะคะ มีขั้นตอนการยื่นทบทวนสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์มาตรา 33 39 และ 40 ได้ที่นี่มีขั้นตอนมาฝากทุกคนนะคะ ขั้นตอนยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ท่านสามารถเช็คสถานะทบทวนสิทธิ์ได้ที่ www.sso.go.th ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ตุลาคมนะคะ นายจ้างและผู้ประกันตนทั้ง 3 มาตราในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มที่มีสิทธิตามเงื่อนไข แต่ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือโครงการเยียวยาจากรัฐบาล ท่านสามารถยื่นแบบคำขอทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ตุลาคมนะคะ การทบทวนสิทธิเยียวยาประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนที่ไม่ได้รับสิทธิเยียวยาจากประกันสังคม ยื่นได้แล้วนะคะ ย้ำนะคะ หากเข้าเกณฑ์เยียวยาได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอน ส่วนวันที่จะโอนเงินให้นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราติดเงื่อนไขอะไรบ้าง สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิเยียวยานะคะ 1. ให้ดำเนินการตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองให้เรียบร้อย โดยสามารถเช็คสิทธิ์ของตนเองได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม 2. เมื่อดำเนินการเช็คสิทธิ์ล่าสุดแล้วพบว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์ ยังขึ้นสถานะสีแดง ให้รีบดำเนินการขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือ 3. ยื่นทบทวนสิทธิ์ผ่านประกันสังคม โดยสามารถทำได้ 2 วิธี ได้แก่การส่งไปรษณีย์ไปยังสำนักงานประกันสังคม หรือเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านท่าน โดยมีเงื่อนไขดังนี้ ท่านจะต้องมีสัญชาติไทย ทำงานประกอบอาชีพ หรืออาศัยในพื้นที่จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัด ระยะเวลาที่เปิดให้ยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ตั้งแต่บัดนี้ถึง 31 ตุลาคม 64 4. เตรียมเอกสารการทบทวนสิทธิ์ โดยต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอกสารการทบทวนสิทธิ์จากเว็บไซต์ประกันสังคม 5. กรอกเอกสารให้ครบถ้วน เติมแบบฟอร์มเอกสารลงชื่อระบุบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเสร็จ สลิปชำระเงินอื่นๆ เพิ่มเติม ระบุเบอร์ติดต่อกลับเพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมติดต่อกลับได้ 6. นำเอกสารที่กรอกอย่างสมบูรณ์แล้วส่งมาที่สำนักงานประกันสังคมที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มทางไปรษณีย์นับตามวันประทับตาไปรษณีย์นะคะ ยื่นทบทวนสิทธิมาตรา 33 39 และ 40 สำนักงานประกันสังคมชี้แจงการยื่นทบทวนสิทธิรับเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ที่ยังไม่ได้รับสิทธิเยียวยานะคะ สามารถยื่นทบทวนสิทธิได้ถึง 31 ตุลาคมนี้ เฉพาะผู้ได้สถานะไม่ได้รับสิทธิ์ เช็คสิทธิ์ได้ที่สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th ใช้บัตรประชาชนที่มีเลข 13 หลักนะคะ มาดูเงื่อนไขผู้ที่สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ มาตรา 33 ผู้ประกันตนที่อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ 29 จังหวัด ในพื้นที่ 29 จังหวัดเยียวยาใน 9 ประเภทกิจการ มาตรา 39 ผู้ประกันตนที่มีฐานทะเบียนเป็นผู้ประกันตนใน 29 จังหวัดเยียวยา ภายในเดือนกรกฎาคม 2564 มาตรา 40 ผู้ประกันตน 13 จังหวัดแรก ที่สมัครภายใน 31 กรกฎาคม 2564 และจ่ายเงินภายในวันที่ 10 สิงหาคม 64 นะคะ และ 16 จังหวัดหลังที่สมัครและชำระเงินภายในวันที่ 3 สิงหาคม 2564 อัปเดตล่าสุดยื่นทบทวนสิทธิมาตรา 33 39 และ 40 ขั้นตอนการทบทวนสิทธิ์ดูได้ในคลิปนี้นะคะ